โรคร้ายคร่าชีวิตส่องหกบุคคลผู้เป็นที่รักจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิรดาวงศ์เทวัญเป็นข่าวเศร้าหลังกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญนักแสดงลิเกชื่อดังได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาแจ้งข่าวการจากไปของน้องสาวอย่างวิรดาวงศ์เทวัญนักร้องลูกทุ่งชื่อดังหลังป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงมานานกว่าหนึ่งปีโดยเธอเสียชีวิตในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมและได้จัดพิธีรดน้ำที่บ้านวงศ์เทวัญจังหวัดชัยนาทในวันที่หนึ่งมิถุนายนและได้มีพิธีฌาปนกิจไปเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานั่นเอง เอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรเมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมามีรายงานว่าเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีไพโรจน์สังวริบุตรหรือเอ๋ดาราพระเอกรุ่นใหญ่วัยเจ็ดสิบสองปีได้เสียชีวิตกระทันหันที่โรงพยาบาลโดยโรคหัวใจกำเริบระหว่างเดินทางไปพักผ่อนก่อนจะช็อกหมดสติซึ่งกู้ชีพก็เร่งปั๊มหัวใจช่วยแต่สุดท้ายก็ได้จากไปอย่างสงบโดยญาติได้มีกำหนดการประกอบพิธีรดน้ำในวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาและจะมีพิธีฌาปนกิจในวันจันทร์ที่เก้ามิถุนายนนี้ คุณแม่เพคแฮคุณแม่ของนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์ที่ก็ได้จากไปอย่างกระทันหันเช่นเดียวกันเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยโรคมะเร็งปอดโดยครอบครัวเผยว่าคุณแม่เพคแฮมีอาการไอเป็นเลือดคุณพ่อจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลยื้อชีวิตอยู่หลายนาทีแต่สุดท้ายคุณแม่ก็ได้จากไปอย่างสงบโดยมีพิธีรดน้ำและสวดพระอภิธรรมในวันที่สองที่ผ่านมาและจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่เก้ามิถุนายนนี้ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ คุณแม่งามทิพย์คุณแม่ของพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์เป็นข่าวช็อกอีกหนึ่งข่าวเมื่อพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ได้ออกมาแจ้งข่าวว่าคุณแม่งามทิพย์ได้จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่เจ็ดมิถุนายนขณะที่มีอายุได้หกสิบแปดปีโดยการจากไปด้วยโรคมะเร็งซึ่งรายละเอียดต่างๆทางบอยปกรณ์จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งซึ่งการจากไปของคุณแม่งามทิพย์ก็สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับลูกๆทั้งสี่คนก่อนที่ทางครอบครัวจะจัดพิธีรดน้ำในวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาและจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้ หนุ่มกระสาบเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียของวงการบันเทิงเมื่อเพจดังดาราภาพยนตร์ได้โพสต์ข้อความว่าเรื่องเศร้าคนบันเทิงปิดตำนานผู้กำกับชื่อดังเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งหลอดอาหารเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาโดยมีกำหนดสวดพระอภิธรรมในวันที่สี่และจะจัดพิธีฌาปนกิจในวันที่แปดมิถุนายนนี้ อาจารย์สมุนไพรพ่อเลือดผมชาติเป็นข่าวเศร้าอีกหนึ่งข่าวหลังนักร้องหมอลำสาวได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแจ้งข่าวอาจารย์ที่เคารพเสียชีวิตโดยไม่ได้ระบุสาเหตุแต่อย่างใดท่ามกลางความโศกเศร้าของคนสนิทและเหล่าบรรดาแฟนเพลงก็เข้ามาแสดงความเสียใจด้วยอย่างล้นหลามทีเดียว